กำหนดเวลาให้เข้าสู่ความเป็นอมตะ ถ้าท่านวางนาฬิกาที่มีเข็มวินาทีไว้ข้างหน้า และเฝ้ามองเข็มวินาทีนั้น ท่านจะประหลาดใจ ท่านไม่อาจนับตัวเลขได้ครบหนึ่งนาที ท่านอาจนับได้สิบห้าวินาที ยี่สิบวินาที หรืออย่างมากก็สามสิบวินาที และท่านก็จะลืม ท่านจะหลงไปคิดเรื่องอื่น และทันใดนั้น ท่านก็จะนึกขึ้นได้ว่าท่านกำลังพยายามนับวินาทีอยู่ แม้จะรักษาความตระหนักรู้ให้ต่อเนื่องเป็นเวลาหนึ่งนาทียังทำได้ยาก เราจึงต้องรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เมื่อท่านพยายามที่จะตระหนักรู้ถึงสิ่งเล็กๆในชีวิต ท่านต้องจำให้ได้ว่าหลายครั้งท่านจะลืม ท่านจะใจลอยไปกับเรื่องอื่น เมื่อนึกขึ้นได้ อย่ารู้สึกผิด นั่นคือกับดักอย่างหนึ่ง ถ้าท่านเริ่มรู้สึกผิด ท่านจะไม่อาจกลับมาสู่การตระหนักรู้ที่กำลังฝึกอยู่ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรู้สึกผิด นี่คือเรื่องธรรมชาติ ไม่ต้องสำนึกผิด เพราะนี่คือเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับผู้แสวงหาทุกคน จงยอมรับว่านี่คือเรื่องธรรมชาติ มิฉะนั้นท่านจะติดอยู่กับความสำนึกผิด ติดอยู่กับความรู้สึกผิดที่ว่าท่านลืม แม้แต่ในช่วงเวลาไม่กี่วินาที แต่ท่านก็ลืมอยู่ร่ำไป มหาวีระ คุรุของลัทธิเชน เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่คิดได้ว่าถ้าคนสามารถจำหรือตระหนักรู้ได้เป็นเวลา สี่สิบแปด นาทีอย่างต่อเนื่อง นั่นก็เพียงพอแล้ว เขาจะรู้แจ้ง และไม่มีใครมาขวางกั้นได้ แค่ สี่สิบแปด นาทีเท่านั้น แต่แค่ สี่สิบแปด วินาทีก็ยากแล้ว เพราะมีเรื่องมาทำให้เบี่ยงเบนมากมาย อย่ารู้สึกผิด อย่าเสียใจ วินาทีที่รู้ตัวว่าท่านลืมไปว่ากำลังทำอะไรอยู่ ก็แค่กลับมา แค่กลับมาและเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง อย่าร้องไห้ อย่าเสียดายในสิ่งที่พลาดไปแล้ว นั่นเป็นเรื่องโง่ นี่เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา แต่ท่านจะค่อยๆรู้ ว่าท่านตื่นรู้มากขึ้นเรื่อยๆ บางทีอาจจะได้ทั้งหนึ่งนาที หรืออาจจะได้สองนาที แต่อย่าติดอยู่กับความเบิกบาน อย่าคิดว่าท่านได้บรรลุอะไรแล้ว เพราะจะกลายเป็นอุปสรรค สิ่งเหล่านี้คือรูปแบบซึ่งทำให้เราหลง แค่ได้มาเล็กน้อย เราก็คิดว่าเราบรรลุแล้ว ฝึกต่อไปช้าๆ อย่างอดทน ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ ท่านมีเวลาชั่วนิรันดร อย่าเร่ง ความใจร้อนไม่มีประโยชน์อะไร ความตระหนักรู้ไม่เหมือนดอกไม้ตามฤดูกาลที่โตขึ้นภายในหกสัปดาห์ แล้วจึงร่วงโรยไป ความตระหนักรู้เปรียบเสมือนต้นซีดาแห่งเลบานอน ซึ่งใช้เวลาเติบโตหลายร้อยปี แต่ก็คงอยู่ต่อมาหลายพันปี และสูงขึ้นเสียดฟ้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยฟุต ความตระหนักรู้เติบโตอย่างช้าๆ แต่ก็เติบโต เราจึงต้องอดทน ระหว่างที่เติบโต ท่านจะรู้สึกถึงหลายสิ่งที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เช่น ท่านจะเริ่มรู้สึกว่าท่านมีความตึงเครียดมากมายในร่างกาย ซึ่งท่านไม่เคยรู้มาก่อน เพราะความตึงเครียดเหล่านี้ซ่อนลึกอยู่ ตอนนี้เมื่อได้ตระหนักรู้ ท่านจะเริ่มรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ละเอียดอ่อนลึกล้ำ ดังนั้น เมื่อท่านรู้สึกถึงความตึงเครียดในจุดใดของร่างกายก็ตาม ให้ผ่อนคลายส่วนนั้น ถ้าร่างกายทั้งหมดผ่อนคลาย ความตระหนักรู้ของท่านจะเติบโตได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เพราะความตึงเครียดเหล่านั้นคืออุปสรรค เมื่อความตระหนักรู้ของท่านเติบโตยิ่งขึ้น ท่านจะประหลาดใจที่ได้รู้ว่า ท่านไม่ได้ฝันเฉพาะในยามหลับ แต่มีความฝันซ่อนอยู่ แม้กระทั่งยามตื่น ความฝันนั้นอยู่ใต้การตื่น ลองปิดตาตอนไหนก็ได้ แล้วท่านจะเห็นความฝันผ่านไปราวกับเมฆบนท้องฟ้า แต่เมื่อท่านตระหนักรู้ได้มากขึ้น จึงจะเห็นได้ว่าการตื่นของท่านนั้นไม่ได้เป็นการตื่นรู้อย่างแท้จริง ความฝันล่องลอยอยู่ที่นั่น จนผู้คนเรียกว่าฝันกลางวัน ถ้าเรานอนพักบนเก้าอี้และหลับตาลงชั่วขณะหนึ่ง ความฝันจะเข้ามาครอบครองโดยทันที เราอาจเริ่มคิดว่าเราเป็นประธานาธิบดีของประเทศ หรืออาจจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือเรื่องอื่นๆ ซึ่งแม้ในขณะฝันยังรู้ว่าเป็นเรื่องเหลวไหล ท่านไม่ใช่ประธานาธิบดีของประเทศ แต่ฝันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรื่องนี้ดำเนินต่อไปได้ ความตระหนักรู้จะทำให้ท่านรู้ถึงชั้นของความฝันในภาวะที่ตื่น ก่อนที่ความฝันเหล่านั้นจะเริ่มกระจัดกระจาย เช่นเดียวกับเมื่อท่านนำแสงสว่างเข้ามาสู่ห้องมืด แล้วความมืดก็อันตรธานไป